สำหรับการประชุมความพร้อมในการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ โมโตจีพี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อรายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า นำโดยตัวแทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท นางสาวศิวนีเซม หัวหน้างานส่งเสริมและมาตรฐานกีฬาอาชีพ ร่วมกับนายฉลองติระไตรภูสิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนหรือ พี ที จี Title Sponsor และนายตนัยสิริชาญวิทยารม กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต โดยหัวข้อการประชุมเป็นภาพรวมของการจัดการและการผนึกกำลังร่วมกัน สร้างความเข้าใจในส่วนต่างๆ เช่น ผังการจัดงานที่มีการปรับเปลี่ยนในการอำนวยความสะดวกมากขึ้น การจัดการจราจรทั้งภายในและนอกสนาม พื้นที่กิจกรรม Commercial Area ไม่ว่าจะเป็นโซน พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า Expo ที่ผู้สนับสนุนและร้านค้ารายย่อยต่างๆ จะต้องจัดเตรียมการต่างๆ เพื่อรองรับแฟนความเร็วหลายแสนคนตลอด สาม วัน เริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สองทุ่มของทุกวัน จุดจอดรถ จุดบริการอาหารและเครื่องดื่ม บริการชัตเติลแตน รถบริการรับส่งจากนอกสนามสู่สนามแข่งขัน คาดว่า โมโตจีพี สนามประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะมีแฟนความเร็วทั่วโลกร่วมงานมากกว่า สองแสน คน เงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท ตอกย้ำความเป็นมหานครแห่งอีเวนต์กีฬาระดับโลกอย่างแท้จริง